ความสำเร็จมากมาย บัลลงดอร์ 5 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5 สมัย ตลอดชีวิตค้าแข้ง ยิงประตูไปมากกว่า 895 ประตู แต่ปัจจุบันเขาถูกสังคมและสื่อต่างๆ ตีตราว่าเป็นตัวถ่วง แต่จะฉายาที่แฟนบอลตั้งให้อย่างเพรนัลโด ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องช่วยเขา cristainoronaldo
ก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับผมตอนนี้เนี่ย cristainoronaldo เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ขาลงแบบสุดๆเลยนะฮะไหนจะชื่อเสียงต่างๆที่ถูกเล่นงานอย่างหนักถูกวิพากษ์วิจารณ์ในฟอร์มการเล่นต่างๆนานาอีกเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะมากู้ชื่อเสียงให้กับ CR7 เนี่ยให้กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของลูกหนังอีกครั้งนะครับผม <coughs> เป้าหมายของเราเนี่ยในการมาช่วย CR7 เขากอบกู้ศักดิ์ศรีนะฮะคือผมจะพาเขาเนี่ยคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 6 ให้ได้นะครับผมแล้วก็จะพาเขาเนี่ยกลับไปเล่นในยุโรปอีกครั้งนะฮะ ต้องโชว์ให้หน่อยว่าพี่โดเราถึงจะไวขนาดนี้แต่ก็ยังยิงประตูได้คมกริบเหมือนเดิมนะฮะปั่นเข้าไป ยิง ยังสั่งอาหารประตูได้แบบคมกริบ ไหนลอง power shot สิ โอ้โหยิงไปไหนนั่นน่ะ <laughs> เรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยพี่โดก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะอันนี้อวยจะจัด ปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บอิลาสติโก้ พี่โดในสมัยหนุ่มๆเนี่ยถือว่าเรื่องลูกฟรีคิกเนี่ยหวังผลได้นะครับผม วิ่งไปยิงจังหวะนี้ ไปครับผมนัดแรกฮะโชว์ศักยภาพให้ทั้งโลกได้รู้ว่าพี่โดนั้นยังไม่หมดสภาพนะครับ เฮ้ย มาครับ แล้วหมุนตัวมาแล้วยึกแล้วแตะมาจังหวะนี้แล้วยิงประตูเข้าไปเอา เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะบอลเล่นกัน90นาทีครับผม แล้วโอ้โหพี่โดฉกบอลมาได้ฮะแล้วส่งให้เพื่อน แล้วโอ้โหเพื่อนแทงมาจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับผมโอ้ พี่โดไม่ได้ยิงแต่ให้พี่หนวดยิงครับ ตามิกชื่ออะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้พี่โดวิ่งทำทาง แล้วติดอย่าบังอย่าบังเพื่อนอย่าบังก่อนหรอก แล้วจังหวะนี้ว่าง แล้ว ปุ๊บพลิกมาหลอก แล้วปั่นลูกนี้ ติดเซฟผู้รักษาประตู เจ้า ยังได้อยู่ฮะแล้วพี่โดลูกนี้ power shot โอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ ดูภาพช้าครับพี่โด ลูกนี้ฮะซัดเข้าไประยะ19หลาครับ ยิงไม่ด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สวยงามครับ จังหวะนี้ CR7 ซูด โอ้โหแล้วหลุดไหมลูกนี้ หลุดเดียว เปิดเข้าไปมีใครไหมโอ้โหเกือบได้แอสซิสต์ฮะ พี่โด เปิดมาลูกนี้ ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับเล่นเร็วไหมเล่นเร็วไหม เล่นเร็วไหมขอบอลแล้วสวยจัด แล้ว แทงไปลูกนี้โอ้โห <laughs> ฟอร์มจัด ไม่ได้เตะอะไรมาเลยอยู่ดีฟาวเฉยกรรมการ หรอ โอ้ แล้วลูกฟรีคิกลูกนี้โดนเลยครับ ไวจัด ชิบหายละ จะเลี้ยงอย่างเดียวครับฟรีคิกลูกนี้ พี่โดจะยิงเองหรือเปล่า พี่โดเปิดไหมลูกนี้เปิดดีกว่าครับ มา เปิดโอ้โห เปิดไปไหนนะ เฮ้ยโอ้โหสวยกรรมการให้ได้เปรียบไปครับพี่โด พี่โดยึกหนึ่งทีแล้วพลิก ยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะ2-0 2 ลูกครับไม่2-0 3-1ฮะ โอ้โหยิงไป2 ลูกแล้วเป็นไงใครบอกพี่โดหมดสภาพ ใครบอกพี่โดเล่นในยุโรปไม่ได้ แล้วลูกนี้จะโดนไหมจะโดนไหมลูกนี้มงขึ้นมา มง มงมาอีกแล้วพี่โด แต่ยาวไปแล้ว มี speed และความเร็วแฮตทริกไหมลูกนี้แฮตทริกไหมแฮตทริกไหมเรียบร้อยครับ ยังไงฮะลูกนี้โอ้โหแล้วหลุดเลยแล้วปั่นแล้วลูกนี้อ้าว จุดโทษ จุดโทษอะไร จุดโทษได้ไง โอ้โหแฮนด์บอล what the fuck ใครครับสังหารจุดโทษลูกนี้ครับทางฝั่งของเสือสีน้ำเงินเสือสีน้ำเงินฮะเสื้อสีน้ำเงิน แล้วโอ้โหประตูเซฟได้ครับจังหวะนี้ ท่านผู้ชมทางฝั่งผู้รักษาประตูที่เดาทางออกนะฮะ โอ้สุดยอดครับ มาไปล่าเนี่ย CR7 ซูดยืนรออยู่ ยืนรอไหนแล้วเพื่อนยิงโอ้ เรียบร้อยเลยฮะ5-1อันนี้พี่โดไม่เกี่ยวอะไร <laughs> โอ้ยโอ้โห หมดครึ่งแรกไปก่อนครับแหม CR7 ซูดครับยิงไป ลูกวะ3 ลูกเหรอ <laughs> ไปครับต่อกันครึ่งหลังครับผม Let's go CR7 CR7 ยิงโอ้ let's go Let's go CR7 shoot ไปครับผม โอ้แล้วหลอกมาลูกนี้อึ๊บโอ้โหหลบมาสอง แล้วลูกนี้เปิดไหมโค้งโค้ง อุ้ย ยังไง ยิง เรียบร้อย โอ้โห ตามหนึ่งที <laughs> ถึงจะไม่เกี่ยวด้วย สวยจัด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 ทำเกมลุกกันโหดๆ CR7 ซูด อยู่ไหนเนี่ย โดนไหมนะ โดนนะน่ะโอ้ เรียบร้อยเลย7-2มันหลุดไปได้ยังไงวะนั่นเฮ้ย โอ้ อุ้ย หลุด โรนัลโดโอ้ โหแล้วโอ้โหเพื่อนสไลด์ลื่น เพื่อนลื่นไหล แล้วยิงโอ้ what the fuck มันมาเหมือนกันเว้ย <laughs> มันมาเหมือนกันวะ โว้ว โอ้ <laughs> โอ้ยเพื่อน เออสวย เอา ไปอ้าโดน ดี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 โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอฟาน่า โอ้โหจาน What the hell จานไม่ฟาวหรอไม่ฟาวได้ไงเออสวย ซูดไปแล้วซูด ซูดมันเข้าปอด ว้าวแอสซิสต์1ลูก สวยงามจัดจัด
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, and then the finish is fairly simple in the end.
CR7 ซูดจ่ายบอล เงี้ยว ชึบ เรียบร้อย เข้าฮอตไป
That's a good goal.
สวยงาม เฮ้ยจาน เพื่อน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 ช่องนี้ช่องนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิง มาดิโอ้โห let's go ไปเลยมานี่ อุ้ย สวยจัด โยซัดเรียบร้อยดิ ลุยหน่อย ซื้ออ่ะ <laughs> มานี่หรือกูก็ได้แต่เลือกกูแล้วกูไอ้เชย น่าจะแตะลงล่างโอ้แล้วหมดเวลาเรียบร้อยครับ10-3พี่โดครับซัดไป man of match เอาบอลกลับบ้านไป let's go let's go
Going forward.
ก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม นัดที่ 2 ของพี่โดฮะ นัดที่แล้วโชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ยิงไป 5 ประตูครับผม กับแอสซิสต์อีก 2 นัดนี้จะโชว์ฟอร์มเดือดได้เหมือนนัดที่แล้วหรือเปล่าครับ มารับชมกันดีกว่า ว้าวเพื่อนๆครับ วิ่งรับกันมันหยด เฮ้ย อ้า โอ้โห ล้ำ โอ้โห เอา <laughs> ไม่จ่ายอย่างนั้นอ่ะ <laughs> มาดิ มาดิ CR7 ศูนย์
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows
CR7 นะ
vision. It's inch perfect.
ลูกนี้หา ช่อง
And then through on goal and just goes for power and smashes it past the keeper.
แล้วยิงเข้าไป
There's no stopping that.
หาพื้นที่ว่าง ได้ดีครับ
What a great finish.
ขึ้นนำไปก่อนนะฝั่งอัลนัสเตอร์โดย cristainoronaldo Let's go สวยๆยิงยักษ์หลอกดาวฮึบฮึบฮึบ เพื่อนรออยู่บอกเมื่อไหร่มึงจะส่ง <laughs> ส่งแล้วเพื่อน ไปคืนได้ไหม ตัดลูกนี้ โอ้โห แล้ว ใจไม่ จัด เอ้า <laughs> มันมาไงลูกนี้ มันยังไงครับ ลูกนี้ <laughs> โอ้ซูอ่ะ <laughs> มันยังไงฮะลูกนี้ โอ้โหมันตะลุมตุมบอล แล้วลุกขึ้นมายิงต่อ <laughs> สุดยอด <laughs> อะไรอ่ะ มายังไงอะลูกนี้ โอ้ สวยๆ พี่โดยังไงครับ แล้วไปเองลูกนี้ เราส่ง ยิง เฮ้ยจาน จุดโทษ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ชัดเจนครับลูกนี้ จุดโทษง่ายแต่ว่าภาคนี้ <laughs> สกัดที่สกัดหน่อยจุดโทษเลยเหรอ เอ้ฮะ CR7 จะเป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้ครับปุ๊บยิงเข้าไปเลยกลางประตู หลอก เอาเฮ้ย เชี่ย <laughs> โดนเซฟ ขอแก้ตัว โอ้โห ขอแก้ตัวได้ไหม เชี่ยโดนเซฟ โอ้ย โอ้ย เสียดาย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้าจุดโทษอะไรอ่ะ เอ้าจุดโทษได้ไงอ่ะ คืออะไร โอ้โหแฮนด์บอล ไม่มันง่ายไปหน่อยไหมอ่ะ <laughs> ต้องปิดแล้วไหม <laughs> ไม่มันง่ายเกิน โอ้โหเรียบร้อยเลยมาถึง ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตัดเลย ภาพช้าฮะ
Take another look. He deceives the goalkeeper really well here by getting to dive one way before placing it into the opposite side.
ยองยองเข้าไป แล้ว ยิง หลอก ยิงซ้ายฮะ
A really good penalty.
แต่ว่า ซัดขวาไป โอ้โหง่ายเกินแฮนด์บอล what the fuck ไอ้เหี้ย โอ้จาน แดงดิรออะไรอ่ะ ฮะ เออกล้าเถียงพี่โดไหมล่ะ โอ้โหเสียบชัดเจน ดู
Well, he had to go, didn't he? They'll need to reshape their defence quickly here.
เอาตายอะ ลูกนี้ ไป ได้ลุ้นไหมไม่ได้ลุ้นเลย เผลอๆไม่ได้บอลด้วยนั่น หายแล้ว อุ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบได้ โว้วโว้วโว้วโดนสวนโว้ว เอ๊บ เกือบโดน What the hell ไม่ยิงเองลำหน้า ให้เพื่อนวิ่งมายิงเสือจัด อาดิโอมานี่ เฮ้ย ต้องงี้ ได้ก็ได้ยิง สวย เออ แอดซิด โอ้ยสวย แล้วลูกนี้ แตะไปโอ้โหหลุด อ่ะจุดโทษ <laughs> ปิดแฮนด์บอลดีกว่าว่ะมันแบบมันง่ายมากเลยคุณแฮนด์บอลอ่ะ <laughs> ใช่ปะ แฮนด์บอล โอ้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวใต้แขน ไม้ผู้พันมาเพจแล้วซัดเลย ไม่ไง ขอซูอี้หน่อย ฮึบ ซู หมดครึ่งแรกครับ
And so it is, the first half story has been written.
นำอยู่ 5-1 พี่โดยิงไป3จ่ายไป1ตอนครึ่งหลังครับผมไป ผมมาเน่2คนไหวเปล่า ปั่นดิโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบ หลุดเตียเตเวทซูด let's go สู้โอ้ยเฮ้ยจะโดนโอเคสวย ลงมาช่วยเกมรับนี่ ส่วนกลับเร็วหรือเปล่า โอ้โหหลุดไหม หลุดเลยหรือเปล่าซัดเลยแม่งตรงนี้แหละโอ้ มงเอ้าเรียบร้อยเลย เยโด ลุงมง ซึมโอ้โหมงเทค2คนครับ สู้โดไม่ได้ โอ้ ยิงดีๆโอเค สวยงาม ไปแล้ว โอ้โหหลุดเลยพี่โดพี่โดโอ้โหยิงไปไหนนะ อ้าว โอ้โห <laughs> ขอ power shot ยิงไปไหนนั่นน่ะ นี่ไงหุ่นหาเพื่อน นี่ไง โอ้โห พี่โดก็คือพี่โด ดูเอา ไม่ไหวแล้วแบงค์หลอกกูหลายรอบแล้ว
Now breaking at pace, potential danger. Oh, good looking run.
เอาไปเองลูกนี้โอ้โห เชี่ย เฮ้ยพี่โดเขายังโหดอยู่นะทำไมเล่นไปคุณ ซูอี้ ดู ฟอร์มอย่างนี้นี่ยังไงฮะ มาดริดแมนยูยูเว่กลับมางอหรือเปล่าหรือว่าจะมีทีมอื่นที่สนใจในตัวพี่โด ใครอยากเห็นพี่โดใส่เสื้อสีอะไร คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ คอมเมนต์ไว้เลยอยากเห็นพี่โดใส่เสื้ออะไรครับผม อยาก หรือเราอาจจะสานฝัน พาพี่โดไปเล่นอินเตอร์ไมอามี่ครับ ไปเล่นกับเมสซี่ คู่ปรับตลอดกาลนี่ ไปเลย มานี่ กลางมีนะเพื่อน กูว่ากลางมี ยิง สวยจัด Let's go โฟฟาน่าครับผม โรนัลโด โอ้โห โคตรคมเลยว่ะ ดูครับจ๋า แล้วยิงเข้าไป โอ้โห เชื่อคมจริง คมมากเลย เรียบร้อยหมดเวลาครับผม เอานะเซอร์เอาชนะไป 13 ประตูต่อ 1 วัดเล่นบอลหรือเป่ากบ
Attacking play.
มาฮะ ก็ตอบแฟนบอลนะครับผมว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผม ว่าจะตั้งใจเล่นเหมือนเดิมฮะ มาดูกัน โอ้โห เหมือนจะมีทีมสนใจมา 3 ทีมแล้วฮะ ทีมที่ 3 เป็นจากลีกเอิงเหรอ เอ้ย ซีเรียอาครับผม ทีมจากซีเรียอาฮะ เอมโพลี FC ครับผม ติดต่อมาทีมจากลีกอิตาลีครับ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว มีแววฮะ 20,000 ยูโรเองเหรอ ไม่น้อยจัง เหนื่อยกูน้อยจัง <laughs> วันนี้มี 3 ทีมครับที่ติดต่อสนใจเรามาแล้วครับผม เอเจนต์เราหามานะฮะ แต่ว่าค่าเหนื่อยนี่น้อยน้อย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ฮะ แผนการพาพี่โดกลับสู่เบอร์ต้นของวงการลูกหนังฮะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ 2 นัดแรก ซัดไปคนเดียวครับ เกือบ 18 ประตูฮะ เค โคตรเอาเรื่องครับ สำหรับ EP ถัดไปก็เดี๋ยวไว้มารับชมกันใน part หน้านะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปแล้วผมมาลุ้นกันว่าจะพาพี่โดคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 6 ได้หรือเปล่านะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปใหม่ๆเนี่ยจะตามมาอีกแน่นอนนะครับผม ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆฮะ เพราะว่าเรียนมหาลัยปี 4 แล้วว่ามันติดงานเยอะแยะเนาะ โปรเจกต์วิชานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะครับผม ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม แล้วก็ผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยครับผม ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยมีผู้ติดตามถึง 155 Subscriber แล้วนะครับผม ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม ก็จะพยายามพัฒนาผลงานของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกัน part หน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย